โอเคครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนเกมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาไกด์อาวุธเงานะครับ อย่างที่ได้สัญญากันไว้นะครับ ว่าผมจะเข้ามาไกด์อาวุธเงาให้เพื่อนๆนะครับ ก็ ไออาวุธเงาเนี่ยมันจะมี quest ในการปลดก่อนนะครับสำหรับใครที่ปลดแล้วก็มาดูในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะอธิบาย เป็นลำดับลำดับให้แล้วกันนะครับสำหรับการอัพพวกอาวุธเงาว่ามันทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับสำหรับการที่เวลาปลดอาวุธเงามาแล้วอ่ะคุณจะมีการอัพเลเวลตรงนี้ครับเลเวลตรงนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่เอาไว้ปลดล็อก เรียกว่าปลดล็อก skill พวกนี้ครับคือ skill ขั้นแรกเนี่ยไอ้ตรงนี้จะเรียกว่า skill ขั้น1นะครับถ้าคุณปลดล็อกอาวุธเงาเลเวล1อ่ะที่มันเป็น 100%เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเอ้ยอาวุธเงาเลเวล1น่าจะ 90%นะถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าผมตีแตกไปครับ <laughs> ก็ อาวุธเงาขั้นแรกเนี่ยพอปลดมามันปลดง่ายครับมันปลดไม่กี่เพชรแดงครับไอ้ตรงนี้จะอัพได้ที่5เลเวลนะครับพอเราอัพอาวุธเงาเลเวล2เนี่ยตรงนี้จะอัพได้ที่เลเวล10ส่วนก็จะปลดมันก็จะปลดอาวุธเงาขั้นตรงนี้ด้วยครับตรงนี้ก็เป็นเลเวล2และพออัพอาวุธเงาเนี่ยขึ้นไปที่เลเวล3อ่ะ3เลเวลแรกอ่ะแนะนำให้ทำนะครับเพราะว่ามันเป็น3เลเวลที่ ใช้เซนีค่อนข้างน้อยครับอ่ะเดี๋ยวเราพูดเรื่องเลเวลไว้คร่าวๆประมาณนี้ครับว่าให้อัพไปที่เลเวล3เอ้าพี่แล้วเราจะอัพยังไงให้มันเป็นเลเวล3ใช้อะไรบ้าง ก็อ่ะตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล3นะครับของที่ใช้อัพอ่ะมันจะไม่ใช่เป็นตัวขีด IV แบบนี้นะครับมันจะเป็นแค่1ขีด1ขีดนั้นหายังไงครับเรามาที่การหลอมครับ มาที่การหลอมครับแล้วก็หาอาวุธของเราครับว่าเราเป็นอาวุธประเภทไหนครับสำหรับสมุดมันเป็น tome นะครับเราจะดูได้ไงว่าเราใช้อาวุธประเภทไหนก็กดที่อาวุธเงานะครับแล้วก็กดการอัพเลเวลมันก็ได้มีบอกครับว่าไอของเราใช้เงามืดอะไรนะครับก็เป็น tome อ่ะผมก็เข้ามาครับแล้วกดหลอมแล้วก็หาคำว่า tome เห็นไหม ก็ ไอพวกเนี้ยมันจะใช้เรียกว่าอุปกรณ์ที่เป็นอาวุธอย่างเดียวนะครับในการย่อย เนี่ยต้องเป็นตั้งแต่สีขาวเลเวล25 ขึ้นไปก็จะใช้ย่อยได้ครับและขั้น2เนี่ยก็จะเป็นเลเวล60 ขึ้นไปก็จะสามารถเอามาย่อยเป็นขั้น2ได้นะครับสำหรับไอ้เจ้าหินเงามืดตัวนี้นะอ่ะไอ้พวกหินเงามืดเนี่ยมันใช้ ไอ้พวกไอ้ของเงามืดเนี่ยมันใช้อะไรในการทำบ้างนะครับเนี่ยการหลอมพวกเงามืดเนี่ยก็ใช้อุปกรณ์1ชิ้นครับกับใช้ไอเทมที่เป็นหินจิตเงามืด ในการที่จะเอามาหลอมนะครับพอหลอมเสร็จปุ๊บจะได้เป็นแบบนี้ครับจะได้เป็นสมุดเล่มแบบนี้แล้วที่เลเวล1อ่ะมันใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับตรงนี้ก็สบายๆครับ เลเวล2ทำยังไงครับก็กดผสมขึ้นไปที่เลเวล2ได้เลยครับ ป้าง เลเวล2นั่นอยู่ข้างล่างสุดครับของผมนะนี่ครับมันก็จะเป็นที่เลเวล2แล้วเนี่ยแล้วที่ 3เลเวลแรกอ่ะมันทำง่ายมากๆครับเพราะว่ามันใช้จำนวนงบประมาณไม่ค่อยเยอะนะครับก็แนะนำให้ทำกันนะครับของผมตอนนี้ผมต้องผสมขึ้นไปที่เลเวล4แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นภาพนะครับตอนแรกอ่ะมันจะไม่มีขึ้นนะครับ นี่ของผมมันจะไม่มีเลยนะเนี่ยจะเป็น0นะครับ0/90ถ้าเพื่อนๆผสมขึ้นมาแบบนี้ ก็ลองคำนวณดูนะครับเพื่อนๆว่ามันใช้เยอะใช้น้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้ก็ผสมขึ้นมาได้5เล่มแล้วนี่ตามภาพ ก็เป็นการผสมขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะใช้งบประมาณขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับการอัพอาวุธเงาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้เป็น3เลเวลแรกนะครับสำหรับ skill ที่สายสมุดที่ผมแนะนำของสายสมุดนะครับอันนี้มันต้องแยกสายกันนะครับ สำหรับ skill สายสมุดที่แนะนำอ่ะผมจะแนะนำเป็น Final Hat นะครับส่วนไอ้ skill เนี้ยเพื่อนๆอาจจะยังอัพไม่ได้ถ้าเป็นที่อาวุธเงาเลเวล3เพราะว่ามันยังไม่ปลดล็อกนะครับของผมมันปลดล็อกแล้วผมก็เลยอัพมาเป็น M Attack นะครับ skill ที่แนะนำตอนแรกก็จะเป็น Final Hat ก่อนครับแล้วก็ Dex กับ Int ครับข้อดีของ Int ก็คือมันเพิ่ม M Attack นะครับมันจะมีผลประโยชน์ของในส่วนของการลง KVM ด้วยนะครับสำหรับการลง IM นะครับพวกนี้ก็จะเป็นM Pen กับ M D Bonus เนี่ยเดี๋ยวไว้อัพทีหลังก็ได้นะครับสำหรับสายสมุดเพราะว่ามันเป็นในส่วนของการฟาร์ม monster นะครับตรงนี้ก็ไว้อัพที่หลังได้นะครับส่วนข้างหลังนี่ก็ PVP ล้วนๆนะครับข้ามไปครับ ก็ ยังไม่มีงบตีถึงด้วยครับก็ข้ามไปก่อนครับสำหรับในหมวด ขยายนะครับอันแรกเป็นหมวดจารึกในหมวดของขยายเนี่ยผมจะโฟกัสที่ Hat ก่อนนะครับต่อมาก็จะเป็น M Attack นะ ต่อมาก็จะเป็น M Attack ผมลืมพูดในส่วนของที่ใช้ในการอัพเลเวลนะครับของที่ใช้ในการอัพเลเวลพวกนี้มันหาได้ยังไงจากที่ไหนบ้างนะครับเอาที่ผมรู้คร่าวๆก่อนนะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นในส่วนของKVM ก่อนไอตัวกล่องพวกนี้ ตัวกล่องอันดับใน KVM เนี่ยก็จะได้ครับพวกจารึกขยายอะไรพวกนี้ก็จะสามารถสุ่มได้เหมือนกันครับในนี้ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นการแจกของกิลนะครับของกิลเนี่ยก็จะแจกได้เหมือนกันครับพวกนี้ เนี่ยการแจกของกิลก็แจกได้ครับ2ส่วนและปัจจุบันน่ะตอนนี้มันมีกิจกรรมที่ เอามาแจกด้วยนะครับสำหรับไอ้ตรงอาวุธเงาขั้นต้นเนี่ยตรงนี้นี่ดีมากๆนะครับช่วยผมได้เยอะเลย เลือกได้เลยครับว่าจะเอาจารึกขยายหรือขั้นหน้าครับไอ้พวกนี้นี่เลือกได้หมดเลยก็แนะนำให้เลือกแค่อัพตรงจารึกกับขยายก่อนนะครับตรงนี้มันเพิ่ม status ค่อนข้าง work ครับ ก็มาหากันได้ครับตรงนี้นะสำหรับ2ส่วนที่ผม พอจะจำได้นะครับมีคู่นี้ก็คือ KVM อันดับแต้มเนี่ยเวลาคุณได้แต้มอ่ะมันก็จะมีบอกว่าคุณได้ทั้งหมดกี่กล่อง แล้วมันก็จะแจกกล่องมาให้สุ่มครับ ก็เปิดมาก็ได้เหรียญกิลแล้วก็เอามาสุ่มส่วนมากอ่ะไอ้พวกนี้มัน เรียกว่ามันใช้เยอะนะครับเนี่ยมันจะมีการขยายไปขั้นที่2ด้วยนะครับขยายยังไงนะ ผมมีอยู่2ชิ้นนะครับผมทำให้ดูไม่ได้นะปัจจุบันผมพยายามอัพมันขึ้นเรื่อยๆนะครับพยายามโฟกัสไปทีละอัน เดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับสำหรับไอ้เจ้าแผ่นไม้ สักครู่นะครับ อยู่ไหนวะนี่ไง เนี่ยครับแผ่นไม้พวกนี้มันก็จะผสมได้เลเวล1ถึง15นะครับ จะใช้1ขีดครับ ก็คือ1ชิ้นไอตัวชิ้น1ขีดเนี่ย ก็ใช้1อันครับเลเวล1ถึง15นะครับ เนี่ย พอขึ้น ของเลเวล1นะครับ พอขึ้นเป็นเลเวล16เนี่ย มันจะใช้เป็นขยายเลเวล2มันต้องเอาขั้น1ผสมกันครับ ผสมกันขึ้นเป็นขั้นที่2นะครับ ซึ่งโอกาสติดมันก็มีโอกาสแตกด้วยนะครับ ผมแตกไปทั้งหมด 3 4 5 รอบครับ <laughs> ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ แบบดันทุลังอ่ะ ก็จริงๆก็อัพแค่ Haste กับ M Attack ไประดับหนึ่งก็พอครับ ต่อมาก็ไปดันพวก Final M Pen กับ M Pen ก็ได้ครับ M Damage Bonus เนี่ย Final M Pen กับ Final M Damage Bonus ตัวนี้เป็นดูดเลือดนะครับ ซึ่งไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ครับ <laughs> ก็มาอัพทางด้านซ้ายให้หมดก่อนครับ เอาให้มันเต็ม สุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะอัพเต็มหมดนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ late ไปยังไงเพื่อนๆก็อัพเต็มหมด เพราะว่าเพื่อนๆจะดันพวกการอัพเลเวลตรงนี้มันยากนะ มันแพงครับ แล้วโอกาสติดมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ในส่วนของอาวุธเงาครับ คุณสามารถปลดได้มากกว่า 1 อย่างด้วยนะครับสำหรับอาวุธเงาเนี่ย สำหรับถ้าผมในอนาคตผมจะเล่นแบบเอามาฟาร์มแบบล้วนๆอ่ะสำหรับไอ้เจ้าอาวุธเงาอ่ะ ของสายสมุดนะครับ มันจะเป็น support ล้วนๆสำหรับ skill นะครับ ตรง skill เนี่ยสามารถอัพเวลได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ลืมบอกไปครับ อัพเลเวลไงครับ อัพเลเวลอ่ะมันจะใช้เป็นพวกขั้นหน้าอะไรพวกนี้สามารถเลือกได้เหมือนกันครับ อันนี้คือได้จากในกิลเหมือนกันนะครับ จะเป็นกล่องสุ่มแล้วก็สุ่มมาได้ครับ แล้วก็จะใช้ในส่วนของ tome ด้วยนะครับ ไอ้เจ้า tome ที่เราเอามาอัพเลเวลเนี่ยครับ นี่ก็อยู่แล้วแต่เพื่อนๆครับ แต่ส่วนตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะแนะนำการอัพเวลคร่าวๆให้นะครับ คือการอัพเลเวลของ skill พวกนี้เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ถัดไปที่เพิ่มขึ้นมาเป็นอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือลด cool time นะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการ heal กับลด cooldown ลงนะครับ แต่มันจะมีในส่วนนี้ด้วยครับ คืออันเนี้ยผมแนะนำให้เพื่อนๆอัพแค่อันเดียวแล้วก็ใช้ไปยาวๆก่อนนะครับ มันจะมีโบนัส Final Damage ของ PP ด้วย ไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นของ PP ล้วนก็แล้วแต่การตัดสินใจนะครับ มันไม่ได้มีแค่อันเดียวนะครับ อันอื่นก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมไอ้พวกนี้จะเป็นธรรมดาหมดเลย นี่ก็ลด PP Final Damage เห็นไหม ตรงนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่าเพื่อนๆจะเล่นในแนวทางไหนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจครับ แต่พวกนี้มันก็ต้องใช้ เลเวลอาวุธเงาเหมือนกันครับ ในการอัพเลเวลนะ ตรงนี้ก็สุดแท้แต่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาในส่วนของการทำอาวุธเงาชิ้นที่ 2 แล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพไปด้วยอ่ะทำอาวุธเงาชิ้นที่2เนี่ยมันทำยังไง เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กิลให้ดูนะครับ อ่ะมา คือการที่คุณจะทำอาวุธเงาชิ้นที่2เนี่ยคุณต้องทำ quest ใหม่หมดเลยนะครับ แต่ผมจะยังไม่ได้รับให้ดูนะครับผมจะมาบอกที่นะครับ เข้ามาในกิลด์ปุ๊บอ่ะกด map แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ครับข้าง เรียกว่าข้างล่างขวาของ map นะครับ ล่างขวานะครับตรงนี้นะครับ ตึม มันจะอยู่ในส่วนของตรงโบสถ์ตรงนี้ครับ กดที่คำว่าอธิษฐานนะครับ ปึ้งเข้ามา คุณจะเห็นว่ามันจะสามารถรับได้นะครับ เมื่อเลือกแล้วจะไม่สามารถทำ quest ของอาวุธเงาอื่นได้ คือถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณในอนาคตที่แบบเราทำสมุดเต็มไปแล้วอะไรประมาณนี้ก็ลองดูได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำสำหรับใครที่งบเยอะๆนะครับ ส่วนถ้าใครเล่นสายสมุดตอนนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ มัน support ล้วนมันก็ไม่ได้แย่ครับ จริงๆ ก็บิวของทำไปเรื่อยๆครับสำหรับการทำอาวุธเงาอ่ะแนะนำสำหรับทุกท่านเลยนะครับทำที่เลเวล3ก่อนมันไม่แพงนะครับ แล้วก็ส่วนที่ต้องอัพจริงๆ ก็ทวนให้อีกทีหนึ่งก็คือ Final Hat กับ M Attack ครับ แล้วก็ Index ครับ ส่วนตรงคู่ตรงกลางเนี่ยสำหรับสมุดมันยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ อัพในตอนหลังๆก็ได้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของขยายนะครับ ก็จะเป็น Hat กับ M Attack เนี่ย อันนี้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ Final M Pen กับ Final N Bonus ทำไมถึงเลือกคู่นี้ครับ เป็น 1 2 3 4 อันนี้ เพราะว่าไอ้ตรงดูดเลือดเนี่ยเราไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นนะซึ่ง ผมพูดไงเดีย คือเราฮิวอยู่แล้วอ่ะ เราก็ฮิวอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เวลาฟาร์มก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ ก็เราก็มาเอา Final Pen กับ Final M Bonus จากการ ใช้เจ้าใบป้ายขยายนี้แทนก็ได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ของอาวุธเงา เดี๋ยวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ มีอะไรที่ไม่เข้าใจจริงๆ ก็ สอบถาม พิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมนะเพื่อนๆ ถ้าตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ